สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเคสอันนึงซึ่งน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่บอกว่าถ้าเราพยายามจะเข้าใจอะไรสักอย่างนะครับ เราควรจะเข้าใจมันให้ถ่องแท้นะครับแล้วก็อย่าปล่อยให้รายละเอียดต่างๆ มันหลุดลอดไปนะครับ จะทำให้เราสามารถช่วยชีวิตคนได้มากเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้มาเล่าเล่นๆให้ฟังนะครับ เป็นเคสที่ ผมเจอ ในคลินิกแล้วกันนะครับ คลินิกตอนตอนที่ผมตรวจว่าคนไข้อยากจะมาปลูกถ่ายปอดเนี่ยเขาก็ส่งมาปรึกษานะฮะ โดยเคสเนี่ยก็เป็น fellow ของผมนะครับ เป็นคนไปดูก่อน fellow ก็คือนักศึกษาปริญญาเอกนะครับ เป็นเป็นแพทย์นั่นเองนะฮะ มาเรียนต่อเฉพาะทางทางด้านโรคปอดนะ เคสเนี่ยก็เป็นคนไข้อายุ หกสิบสี่ ปีผู้หญิงนะครับ โดนวินิจฉัยว่าเป็นโรครูมาตอยด์นะครับ โรครูมาตอยด์ก็เป็นพวกโรคที่เป็นโรคข้อแล้วกันนะครับ ที่มันมีอาการปวดบวมข้อโดยเฉพาะข้อมือข้อมันติดมันมันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โรครูมาตอยด์เนี่ยมันมีปัญหาลงไปในปอดได้ทำให้ปอดเกิดการอักเสบได้นะครับ แล้วก็เป็นพวก พังผืดในปอดก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโรคอื่นๆในปอดก็ได้นะ อาจจะมีน้ำท่วมอยู่ในปอดต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาก็ส่งมาปรึกษาโดยทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ผมก็ให้ fellow เขารายงานว่าเออคนไข้เป็นยังไง คนไข้ก็อายุ หกสิบสี่ ปีนะครับ ผู้หญิงนะครับ เป็นโรครูมาตอยด์เป็นมานานแล้ว แล้วก็มีปัญหาทางด้านโรคปอดจากรูมาตอยด์นะครับ เป็นพังผืดเยอะนะฮะ แล้วก็ได้รับออกซิเจนที่จำเป็นจะต้องใส่ตลอดเวลาร่วมกับยากดภูมิตัวอื่นนะฮะ ก็คือเป็นยา หลายๆตัวและการตัวชื่อ Rituximab ยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีตัวยากินอยู่ที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันนะฮะ อาการของโรคก็คุมคุมได้นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีอาการทางด้านโรคปอดเยอะ ก็เลยอยากจะส่งมาปรึกษาว่าคนไข้คนนี้จะปลูกถ่ายปอดได้หรือเปล่านะครับ โดยผมก็ ให้เขาไล่ไปว่าเออเคสนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ คนก็ fellow เขาเขาก็บอกว่าครั้งแรกที่เจอว่าเป็นรูมาตอยด์เนี่ยตอนนั้นก็มาด้วยว่ามีปวดข้อเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ไปตรวจเจอ ระบบแอนติบอดีนะครับ ก็มีแอนติบอดีตัวหนึ่งซึ่งซึ่งก็ตรวจเจอนะครับ ตัวหนึ่งเขาตรวจเจอว่ามี rheumatoid factor rheumatoid factor ก็เป็นสิ่งที่เราเจอในกรณีกรณีที่เป็นโรครูมาตอยด์ได้นะครับ หรือว่าไปเจอในกรณีโรคอื่นก็ได้นะฮะแต่ต่อไปก็ไปตรวจตัวหนึ่งก็คือ anti ซี ซี พี เลยนะหรือ anti citrullinated peptide นะครับ cyclic citrullinated peptide นะเป็นตัวที่บ่งบอกว่า น่าจะจำเพาะต่อตัว รูมาตอยด์นะครับ ผมฟังแค่นี้ก็มันก็ตรงไปตรงมานะมันไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดนะครับ เราก็เข้าใจโรคดีนะครับแต่ผมอยากจะเข้าใจมากกว่านั้น แล้วทำไมอยู่ๆเขาถึงแย่ลงมาได้ ทั้งๆที่ตอนแรกกินยาแล้วก็คุมได้อยู่นะครับ fellow ผมก็บอกว่าคนไข้คนนี้ ได้ มีวันหนึ่งคือมีอาการทางด้านโรคปอดมากขึ้น คือหายใจไม่ออกนะครับ หายใจหายใจวายเลยนะครับ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ซึ่งผมรู้สึกว่าแปลกใจมากอย่างนั้นแปลว่าโรครูมาตอยด์ของเขาจะต้องมีปัญหาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็หรือว่าอาจจะมีโรคแทรกเช่นมีปอดอักเสบปอดติดเชื้อหรือสำลักหรืออะไรหรือไปดมอะไรกลิ่นอะไรเข้าไปสักอย่างนะครับเป็นสารเคมีนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยส่องกล้องหลอดลมเข้าไปตอนที่คนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เจอเลือดนะฮะ เออปกติเราเจอเลือดเนี่ยเราอาจจะแบบอาจจะเลือดออกเพราะว่ามีการอักเสบหรือเปล่านะครับเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากแต่ว่ามีภาวะหนึ่งซึ่งเราเจอก็คือ คำว่า diffuse alveolar hemorrhage นะครับ diffuse คือทั่วๆไป alveolar ก็คือถุงลมที่อยู่ในปอดของเรานี่นะครับ hemorrhage คือแปลว่าเลือดออกนะครับ ภาวะนี้เนี่ยมันจะวินิจฉัยได้โดยการที่เราส่องกล้องหลอดลมเข้าไปแล้วเราก็ใส่น้ำเกลือเข้าไปปกติเราส่องกล้องแล้วเราใส่น้ำเกลือเข้าไปล้างๆแล้วเอาน้ำตรงนี้ไปตรวจเพื่อดูว่ามีการติดเชื้อหรือมีอะไรอย่างอื่นปนเปื้อนที่เราสงสัยว่าทำให้เป็นโรคของคนไข้หรือเปล่านะครับคนไข้คนนี้พอเราล้างเข้ามาครั้งแรกนะฮะมันก็ แดงแบบจางๆชมพูชมพูยิ่งล้างนะครับน้ำหลังๆมันยิ่งแดงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ จากน้ำแรกเป็นสีชมพูน้ำสองเป็นสีชมพูเข้มน้ำที่สามเป็นสีแดงนะครับน้ำที่สี่เป็นสีแดงเข้มเรื่อยๆนะครับ การที่มีแบบนี้เราจะบอกว่าคนไข้เป็น diffuse alveolar hemorrhage ได้นะครับคือมีเลือดออกเยอะๆ ทีนี้เขาก็ไปหาสาเหตุเพราะว่า diffuse alveolar hemorrhage มันมีได้หลายเหตุเช่นการติดเชื้อบางอย่างเข้าไปการอักเสบในร่างกายต่างๆนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับที่ fellow ผมเขาไม่ได้เล่าแล้วก็ไม่ได้คิดต่อเพราะเขาคิดว่าเออก็เป็นรูมาตอยด์ธรรมดาก็คงจะตรวจดูอย่างอื่นว่าพร้อมสำหรับการปลูกถ่ายปอดไหมนะครับแต่ผมถามดูว่าเอ๊ะไอ้คำว่า diffuse alveolar hemorrhage เนี่ย เขาหาสาเหตุไม่เจอใช่ไหม นะฮะ หาสาเหตุไม่เจอไม่เจอการติดเชื้อไม่เจอการอักเสบอะไรอย่างอื่นแต่มันเป็นแล้ว diffuse alveolar hemorrhage ผมก็ถามต่อไปว่าแล้วมันเจอไหมในคนที่ที่เป็นรูมาตอยด์อธิบายได้ด้วยโรครูมาตอยด์หรือเปล่า นะครับ คำคำตอบคืออธิบายไม่ได้นะครับโรครูมาตอยด์มันไม่ทำให้เกิดภาวะ diffuse alveolar hemorrhage ได้นะครับหรือเกิดได้ก็ยากมากๆเลยนะครับ นั้นผมก็คิดถึงขึ้นมาละเอ๊ะมันมีโรคอะไรไหมที่ตรวจแล้วเหมือนรูมาตอยด์เป๊ะเลยทั้งทั้งผลการที่ตรวจร่างกายอ่ะมีมีโรคข้อรูมาตอยด์ที่ที่ข้อมือข้อข้อนิ้วข้อศอกข้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เจอว่ามีเลือดออกในปอดด้วยอ่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมสงสัยนะครับ แล้วผมก็พอผมสงสัยขึ้นมาเนี้ยมันมีโรคหนึ่งปิ๊งขึ้นมาในหัวผมเลยผมก็เลยถามต่อเลยนะครับว่า เออประวัติครอบครัวของคนเนี้ยมีคนไหนเป็นโรคข้อไหมเป็นโรครูมาตอยด์ไหม อ่า fellow ผมก็ก็บอกว่าเออมันก็มีโรครูมาตอยด์อยู่ในครอบครัวแต่มันมีมีหลายคนมากเลยทั้งทั้งพี่น้องของเขาทั้งพ่อแม่ทั้งลูกเป็นกันหมดเลยอันนี้ยิ่งยิ่งทำให้ผมยิ่งสงสัยว่าเป็นโรคนี้ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าปกติโรครูมาตอยด์เนี่ยโอเคถ้าคนหนึ่งในครอบครัวเป็นคนอื่นๆในครอบครัวมีโอกาสเป็นแต่มันไม่ควรจะเยอะขนาดที่เป็นจะเกือบทุกคนนะครับ พอเป็นกันเกือบทุกคนผมก็ถาม fellow ต่อเลยว่าเอ๊ะคุณคิดว่ายังไงนะปกติรูมาตอยด์ถ้ามันเป็นในครอบครัวมันมันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะ แล้วยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมีภาวะ diffuse alveolar hemorrhage ได้อย่างไงในคนที่เป็นโรครูมาตอยด์คุณคิดถึงโรคอะไร แล้วเราต้องทำอะไรต่อนะครับ พอมาถึงตรงนี้เขาก็ตันแล้วเขาก็ไม่รู้ แต่ว่าผมมาสงสัยอยู่โรคโรคหนึ่งคือโรค COPA syndrome นะครับ ถ้าใครเป็นหมอเข้ามาฟังอันนี้ก็ อาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ถ้าไม่ใช่หมอโรคปอดนะครับ หมอโรคปอดอาจจะเคยได้ยินบ้าง COPA syndrome คือ Coatomer Protein Subunit A นะตัวนี้ COPA เนี่ยมันเป็น เป็นสารชนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ใช้ในการสื่อสารแล้วก็ช่วยในแง่ของการทำงานของเซลล์นะครับ เซลล์ของคนเราเนี่ยเวลาในการสร้างโปรตีนนะครับ หรือสร้างอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันจะมีการอ่านยีนของ ดี เอ็น เอ อ่านเสร็จปุ๊บก็ส่งมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ออกมานอกนิวเคลียส แล้วก็มีการตีความอ่าน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตัวนั้นปุ๊บสร้างเป็นโปรตีน สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างอยู่ตรงบริเวณ endoplasmic reticulum นะครับ หรือว่าเป็นเป็นบริเวณหนึ่งของเซลล์แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นมันจะส่งพวกนี้ผลิตภัณฑ์ไปสู่ตัวหนึ่งชื่อ Golgi body หรือ Golgi complex นะครับทำหน้าที่เหมือนกับเป็น นัก ส่งพัสดุแล้วกัน ใส่กล่องห่ออย่างดีแล้วก็ส่งไปนอกเซลล์นะครับ นี่คือหน้าที่ของ Golgi แต่ COPA เนี่ยมันมีหน้าที่ทำตรงข้ามนะครับ มันคือถ้าเรามีการส่งของจากตัว endoplasmic reticulum หรือ อี อาร์ ไปสู่ Golgi complex ตามปกติเนี่ยมันจะมีบางทีส่งส่งของเยอะเกินไปนะครับ ส่งมากจนกระทั่งคนแพ็คของมันเบื่อแล้วมันไม่อยากทำแล้วนะครับ หรือบางครั้งมันเป็นการส่งผิดพลาดนะครับแต่ไม่มีตัวเช็ค COPA นี่แหละครับเป็นตัวเช็ค แล้วพอเช็คแล้วเออเจออะไรมันผิดพลาดเจออะไรที่มันเยอะเกินไป มันจะเอาจากกอจิส่งคืนให้กับตัว endoplasmic reticulum นะครับ การที่ตรงนี้มันเสียไปเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอก็คือมันมียีนซึ่งเกี่ยวข้องกับตัว อินเตอร์เฟอรอนนะครับอินเตอร์เฟอรอนมันเป็นสารอักเสบชนิดหนึ่งนะมีผลต่อเซลล์หลาย ๆ อย่างโดยเฉพาะ T เซลล์ของร่างกายคนเรานะครับ แล้วก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของ ตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า plasma cell นะครับ plasma cell เอ่อเล่าย้อนไปให้นิดหนึ่งแล้วกัน ปกติ B cell ของเรานะครับเป็นเซลล์ซึ่งสามารถสร้างแอนติบอดีที่เราไปตรวจภูมิของโควิดเนี่ยก็อยู่อยู่ในกลุ่ม B cell แต่ B cell เนี่ยมันไม่ได้ปล่อยแอนติบอดีออกมานะครับ B cell จะต้องแปลงร่างกลายไปเป็น plasma cell ก่อน plasma cell เนี่ยมีหน้าที่ปล่อยแอนติบอดีออกไปจัดการโควิดหรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ plasma cell เนี่ยมันมี short lived plasma cell กับ long lived plasma cell short lived ก็คือมันอยู่ไม่นานมันก็ตายไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ อย่างดีก็ หก เดือนนะครับ แต่มันจะมีตัวหนึ่งกลายไปเป็น long lived plasma cell คืออยู่ไปตลอดชาติเลยนะครับ การที่มันเปลี่ยนเป็น long lived plasma cell มันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในไขกระดูกเรา แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นไปตลอดนะฮะทำให้ตรงนี้เนี่ย มันสามารถสร้างแอนติบอดีไปได้ตลอดชีวิต อินเตอร์เฟอรอนถ้ามีเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเนี้ยเปลี่ยนแปลงกันไปเป็น long lived plasma cell เยอะ ถ้ามันเป็นตัวที่สร้างแอนติบอดีที่ดีก็ดีไป ถ้ามันเป็นการสร้างแอนติบอดีที่แย่ก็แย่เลยสิครับ เพราะมันยังไม่ไม่หยุดสร้างนะฮะ ทีนี้การที่เสียไปของ COPA เนี่ยจะทำให้ยีนที่สร้างอินเตอร์เฟอรอนนะครับ ตัวนี้อินเตอร์เฟอรอนมันจะขึ้นเยอะมหาศาลเลยนะครับ อ่า ตัวเนี้ยพอมันมีอินเตอร์เฟอรอนเยอะๆในร่างกายก็จะเกิดการอักเสบต่างๆขึ้นมานะฮะการอักเสบเหล่านั้นมีผลต่อ T cell เป็นอย่างยิ่งนะครับ จะทำให้ T cell ทำหน้าที่ผิดปกตินะครับ T cell เนี่ย ปกติการสร้าง T cell จะต้องมีการสอน T cell ก่อนอ่าถ้าสนถ้าสนใจเดี๋ยววันหลังผมจะพูดให้ฟังเรื่องโรงเรียนการสอน T cell ว่ามันอยู่ในต่อมไทมัสของคนเรานี่แหละครับ ต่อมไทมัสเป็นต่อมที่อยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย เพราะว่าตอนอายุเยอะๆเนี่ยไทมัสมันจะฝ่อไป ตอนเด็กๆมันยังใหญ่ๆอยู่นะครับ เราจะยังเห็นได้นะครับ ในเอ็กซเรย์เราอาจจะเห็นได้นะครับ ต่อมตรงนี้มีหน้าที่สอน T cell นะครับ การที่มีอินเตอร์เฟอรอนเยอะๆทำให้การสอนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นตัวไปอักเสบไปรบกวน T cell ทำให้การสอน T cell หรือ T cell education เนี่ยเสียนะครับพอมันเสียก็จะมีปัญหาต่างๆตามมา เพราะว่ามันต้องสอน T cell เพื่อที่จะให้เป็น T cell ซึ่งมีคุณภาพเหมือนกับเราสอนเด็กนักเรียนในโรงเรียน ถ้าสอนแบบไม่มีคุณภาพเด็กโตไปเป็นผู้ใหญ่ก็จะกลายไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญหานะครับ แล้วเซลล์เซลล์หนึ่งของ T cell มันจะเรียกว่า regulatory T cell หรือ Treg นั่นเองนะไม่ใช่ไม่ใช่ T-Rex ที่เป็นไดโนเสาร์นะครับ นี่ T R E G regulatory หรือแปลว่า T cell ซึ่งมีผลในการควบคุมดูแลเซลล์ตัวอื่นนะครับ ตัวเนี้ยมันมีหน้าที่ควบคุมไม่ให้การอักเสบมันเยอะไป ถ้ามันผิดปกติไปการอักเสบร่างกายก็จะเยอะขึ้นนะครับ ดังนั้น COPA syndrome เนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่ง ลักษณะคล้ายรูมาตอยด์มากเลย ทุกอย่างเหมือนกันหมด มีข้อเดียวที่ต่างกันก็คือ จริงๆมี สอง ข้อที่ต่างกัน ข้อแรกก็คือมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบยีนเด่น แล้วก็ทำให้คนในครอบครัวเป็นกันได้เยอะๆ อันที่ สอง คือทำให้มีการเลือดออกในปอดหรือ diffuse alveolar hemorrhage ได้เพียงโรคเดียวเท่านั้นที่เหมือนแบบนี้เป๊ะนะครับ ถามว่าผมเจออย่างนี้แล้วผมทำอะไรให้เขาได้บ้าง ประการแรก ผมสามารถบอกได้เลยว่า อันเนี้ยควรจะตรวจยีนหา COPA ยีนนะครับ แล้วก็ตรวจหายีนอื่นๆทำ whole genome นะครับ และ ต้องตรวจไปถึงครอบครัวเขาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเร็ว คนไข้ยังไม่แสดงอาการ ครอบครัวยังไม่แสดงอาการ เราช่วยชีวิตเขาได้ ให้ยากดภูมิตัวนี้ก่อนตั้งแต่แรก ก่อนที่เขาจะเริ่มมีอาการพวกนี้ เขาจะอาการคงที่ นะครับ อ่า แล้วก็ติดตามมาหลังจากนั้นสักประมาณเดือนหนึ่งมั้งครับ เดือน สอง เดือน ผลการตรวจก็ออกมาว่าผู้หญิงคนนี้เป็น COPA syndrome จริงๆนะครับ แล้วก็ญาติญาติเขาก็ไปตรวจคนที่มีอาการรูมาตอยด์ต่างๆ ก็เป็น รวมทั้งลูกหลานที่ยังไม่มีอาการอะไรเลยไปตรวจก็เป็น COPA syndrome นะฮะ ทำให้เราสามารถที่จะป้องกันตรวจดูอาการ แล้วก็ตรวจคำแนะนำหลายๆอย่าง นี่คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าแพทย์ไม่ควรจะปล่อยให้อาการอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ตรงๆให้มันหลุดรอดไปนะครับ แล้วก็อาการอะไรซึ่ง เรารู้ว่ามันเป็นอาการที่เจอประจำเนี่ยเราควรจะต้องรู้ให้ดี แล้วอาการอะไรที่เราเจอไม่บ่อย หรือไม่ควรจะเจอในโรคโรคหนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะรู้ให้ดีเช่นกันนะครับอ่าพอเรารู้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็นำไปสู่การที่เราวินิจฉัยโรคที่มันแปลกประหลาดที่เราไม่เคยเจอได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยรู้จักโรคโคป้ามาก่อนเลย ไม่เคยได้ยินคำคำนี้มาก่อนในชีวิต คุณก็ต้องเริ่มจากการที่ว่า เอ๊ะ รูมาตอยด์เนี่ย มันมีเลือดออกในปอดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ มีกี่เคสกันที่เราเคยได้ยินเรื่องนี้ไม่มีนะครับ ถ้ามันไม่มีท่านก็ต้องหาคำอธิบายให้ได้นะครับ ลองไปค้นหาข้อมูลแล้วก็ค้นหาไม่ยากนะครับ พอเราเออเราเจออย่างนี้เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันกว้างขวางมีโรคแปลกๆบนนั้นเยอะแยะท่านสามารถหาได้ง่ายๆนะครับ ถ้าหาเจอปุ๊บเราก็เอาละคราวนี้ต้องไปสืบค้นต่อว่ามันคืออะไรนะครับ โอเค วันนี้ก็เล่าเล่นๆให้สนุกๆนะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือมีเคสอะไรที่แปลกๆก็ลองมาคุยกันนะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ